สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับเพื่อนๆด้วยพระปรางสามยอดนะคะ วันนี้แม่ส้มกำลังเดินทางไปจังหวัดชัยนาทค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อของให้ผู้ชายค่ะ ระหว่างเดินทางนะคะ แม่ส้มก็แวะค่ะ แวะข้างทางนะคะ เพื่อที่จะ กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็ชิมก๋วยเตี๋ยวว่าอาหารที่จะเอาไปฝากผู้ชายเนี่ยรสชาติอร่อยไหม รับรองค่ะร้านนี้อร่อยแน่เอ่อแม่ค้าเขาบอกว่าฝากรีวิวร้านให้หน่อยนะ แม่ส้มก็รีวิวไม่ค่อยเก่งเนาะ เอ่อ ก็บอกเพื่อนๆนะคะว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ใต้สะพาน เอ่อข้ามแม่น้ำน้อยที่ชันสูตรค่ะ เพื่อนๆอร่อยมากเด็ดมากเรื่องจริงสำหรับใครที่ไม่ชอบปรุงนะคะ นี่เลยค่ะ กินได้เลย แต่สำหรับแม่ส้มกินรสจัดจ้านเนาะก็เลยต้องปรุงนิดนึง วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ส้มค่ะ แม่ส้มก็จะซื้อเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนาะไป ฝากผู้ชาย ผู้ชายในที่นี้คือพ่อของแม่ส้มบวชเป็นพระตั้งแต่เอ่อแกบวชเป็นพระตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ รัชกาลที่เก้าสวรรคตค่ะเพื่อนๆ และแกก็ไม่ไม่สึกเลยเนาะ ก็เราก็อนุโมทนาบุญกับพ่อเนาะ นี่แม่ส้มก็กำลังระหว่างที่ระหว่างที่อันนี้เราก็ต้องชิมก่อนจ้าเพื่อนๆ ระหว่างนี้เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเลยจ้า
อืม อืม ถูกใจสุดนี่ค่ะ เลือด อื้อฮือ นุ่ม อร่อย แบบเหมือนเครื่องปรุงมันแทรกเข้าไปในในเลือดเลยอะค่ะเพื่อนๆ อืม อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวแม่ส้มจะแบบรีบกินแล้วก็จะรีบไปทำบุญจ้า
นั่งนั่งไม่ได้นะ เดี๋ยวนู้นอ่ะ กว้างหน่อยนะ เมื่อวานยังนั่งได้
แซ่บ เผ็ดมาก ไปก่อนนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ จะเอาไปฝากไปทำบุญค่ะ ระหว่างนี้นะคะ แม่ส้มก็รีบขับรถจะไปถวายเพลให้หลวงพ่อค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอันถึงวัดสมตามความมุ่งหมายนะคะ เพื่อนๆเราก็มาทันที่จะให้หลวงพ่อแล้วก็พระเนี่ยทั้งวัดเนี่ยได้ฉัน <coughs> ฉันก๋วยเตี๋ยวของเราพอดี ระหว่างนั้นนะแม่ส้มลืมอัดค่ะเพื่อนๆ แม่ส้มอ่ะไปซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันน้ำยาขัดล้างจานน้ำยาขัดห้องน้ำเพื่อที่จะนำมาถวายเป็นสังฆทานเนาะ คือเวลาที่แม่ส้มทำสังฆทานนะคะ แม่ส้มจะจัดชุดสังฆทานเอง เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็อนุโมทนาบุญ เอ่อ ในวันเกิด ไปพร้อมๆกับแม่ส้มด้วยด้วยกันเลยนะคะ พรใดที่แม่ส้มได้มา ก็ขอให้พรนั้นถึงกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข สมความปรารถนา สมดั่งใจของเพื่อนๆทุกคน เหมือนแม่ส้มเลยค่ะ บุญกุศลที่ทำมาเนี่ย ให้เพื่อนๆทุกคนได้กับแม่ส้มเหมือนๆกันเลยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนในส่วนของตอนเย็นนะคะ เราก็มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆกันในแม่ลูกของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ